ทดสอบ ว่ามอเตอร์ชนิดมีแปรงถ่านนะครับ ว่ามันทำไมถึงมีไฟแลบได้นะครับ ตอนนี้จะทดสอบ ในการไปตัดสายที่ทุ่นของมอเตอร์นะครับ ตัดสายทองแดงออกสักหนึ่งเส้นนะครับ เพื่อทดสอบว่า มัน มันจะเกี่ยวกับไฟแลบไหมนะครับ สมมติใช้ไปนานๆแล้วมันขาดเส้นหนึ่ง หรือว่าขาดทีละสองเส้น แบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ นี่เดี๋ยวลองใช้มีดตัดก่อนนะก่อนนะครับ เอามีดตัดออกสักหนึ่งเส้นก่อน ว่ามันจะ เกิดการไฟแลบที่ฐานไหม ครับ ตัดนี่ครับ ตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบอีก ตัวนี้ ครับ ไฟแลบเลยนะครับ แสดงว่า แค่ขาดแค่เส้นเดียวก็ มันก็จะเริ่มแลบแบบนี้นะครับ ถ้าขาดหลายเส้นมันก็จะหนักกว่านี้ ก็แสดงว่าทุ่นเสียครับ อาการแบบนี้ถ้าเจอในสว่านหรือเครื่องหินเจีย หรือเครื่องไฟเบอร์นะครับ ก็แสดงว่า มันทุ่นเสียนะครับ